เป็นตานอนจะไว้ลมเย็นๆ พี่น้อง
ผ่านมาแล้วก็มาของพ่อคำอ้นจันเบ้านะครับ ต้นน้ำ
นี่มาพักเถียงนาท่านผู้ชม เถียงนาแบบแต่เก่า เถียงนาใต้ฮ่มโก ฮ่มกระเดา ผู้ใดเคยเห็นเถียงนาบ่นี่ เถียงนา โอ้ เป็นตานอนจะไว้ลมเย็นๆ พี่น้อง บรรยากาศทุ่งนา นี่ได้มาสำรวจคลองน้ำ สำรวจคลองน้ำ วางแนวท่อ วางแนวท่อน้ำ วางแนวท่อน้ำ พ้อเถียงนาพอดี เป็นตานอนเป็นแท้เถียงนา โอ้ ยามเฮ็ดไร่นาก็ขึ้นมาพักนี้ อากาศเย็นๆ ลมเย็นๆ ลมเย็นๆ นี่ก็มาเลี้ยงควายก็มานอนเล่นนี่แล้วเนี่ย เลี้ยงควายอ่ะ บรรยากาศทุ่งนานี่เขาเอิ้นว่าทุ่งห้วยยาง เนื้อที่อยู่นี่ประมาณ 2,000 ไร่พี่น้อง ได้รับน้ำจากสถานีสูบน้ำท่าวังมะเกือ อ่าวนี่ได้ 2,000 ไร่ ที่จริงรับน้ำได้ 5,000 ไร่พุ้นน่ะ สูบน้ำไปปี 63 เนี่ย ได้ 5,000 ไร่ ได้รับประโยชน์จากสถานีสูบน้ำ 5,000 ไร่ <coughs> นี่จะต่อขึ้นไปทางนี้อีกกิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งก็สิได้อีกประมาณ อ่าวทางพี้ก็สิได้บอกอีกจัก 500-600 ไร่พุ้นล่ะนะ เพราะว่าโคกโน้นทางนี้บ่ทันได้น้ำ ถ้าฟากห้วยพุ้นสิได้น้ำขึ้นอีกก็สิได้หลายอยู่ พี่น้องจะได้น้ำหลายอยู่ ถ้าเต็มโครงการแล้วก็สิได้น้ำ สูบน้ำใส่ข้าว ปีใดแล้งก็สูบใส่ข้าว ถ้าปีใดฝนดีก็ ถ้าฝนทิ้งช่วงก็สูบใส่ข้าว สูบใส่ข้าว คลิปนี้ก็เบิ่งกันยาวๆ เด้อพี่น้องท่านผู้ชม นี่ล่ะที่ธงมันปักไว้ ถ้ากดติดตามให้นำเด้อ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ นี่ในสั่งกำลังรังวัดสำรวจจับระดับน้ำ จับระดับน้ำพี่น้องท่านผู้ชม จับระดับน้ำ จับระดับน้ำว่าสิขุดหรือขุดตื้น ขุดหรือขุดตื้น ขุดลึกขุดตื้นส่ำใดนี่คือจับระดับน้ำ
เปิดกระโดดเลย
นี่ก็คือ
แต่ก่อน
การขุดท่อฝัง
มันจะเอาเพียงใช้ได้นี่ล่ะ
ชลประทานระบบท่อ
มีหนูกับเพียงใช้ไฟกับ
ฝังดินฝังใต้ดิน
ทางมาบ่ได้ที่แบกไว้แล้วกุด
สู บมา แล้วก็โพใส่นาเฮ็ดวาล์วน้ำใส่นา วาล์วน้ำใส่นาไว้
ไม่เอาความมันไปปีกายมัน
จบนะ
นอนฟันอยู่ตัวนึงวะ
นี่ก็นา นครวงผางนาหม้องนี้
นอนใส่สี่มือ
นาหม้องนี้นครวงผาง ก่อนนะพี่สัมภาษณ์ดู สัมภาษณ์ดูเนี่ยเขานั่งอยู่สัมภาษณ์ดูเนี่ย มานั่งเนี่ย นั่งเพียนั่งเพีย นั่งไม่ก่อน มืด นี่คือเจ้าของนา นะท่อสีผ่านนา เจ้าของนา นายสะคอนวงผาง สัมภาษณ์เราว่าเป็นจั่งใดถ้าท่อ อันน้ำผ่านนาจะดีใจบ่ ฮะ
ดีใจครับ
ดีใจ
พี่น้อง
เออ
ถ้ามีโอกาสนะครับเด้อให้เฮ็ดไปครับมันอยู่ข้างล่างดินดอกบ่มีปัญหาดอกเราเฮ็ดนาเฮ็ดหยังกินตามปกติ ถ้าไปฮอดนาผู้ใดพี่น้องก็ให้ความสนใจเด้อมาติดตาม
อ่า
บ่ให้เสียโอกาสเราเวลาเราบ่ได้หัวหมูตรงนาเราก็ขอ จากหัวหน้าเพิ่นเด้อ เพิ่นสิไปพู้นล่ะครับไปเรื่อยๆพู้นได้ไปเทื่อละ100 700เมตร
นาเจ้ามีจักไร่
พี่น้อง นาพ่อใหญ่คอนก็มี4ไร่4ไร่
ปีกายได้ข้าวเท่าใด ที่ไร่อ่ะ
มันรวมเบิดก็จะประมาณ60กว่านะครับ60
60กว่าถุงปุ๋ย
65นี่แหละครับ
65ถุงปุ๋ย
ครับ
นาสี่ได้65ถุงปุ๋ย
นา4 ไร่
ปีก่อนได้จักถุงปุ๋ยปีก่อนน่ะแต่บ่ทันได้
ปีก่อน
น้ำอ่ะ
เป็นน้ำบ่ผ่านปีก่อนได้39
ได้39ปีกายนี่ได้60กว่า
ก็ได้ 39บวกแล้วก็ได้100กว่า
ปีนี้ก็สิได้หลายกว่าเก่า
ครับถ้าน้ำมาก็สิได้
ท่อน้ำก็สิมา
ครับ
ผ่านนา
พี่น้องก็ออกมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องหาเพิ่นใดมันบ่พองบเราก็ออกซอยกันผู้ละ
อืม
9 บาท20 บาทนะครับไปเป็นส่วนร่วมกันไปไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเราโอกาสเรามีแล้วก็ได้เทื่อละ 600 700นะครับมันได้ไปเรื่อยๆแล้วครับงบไปเรื่อยๆแล้วก็มาซอยกันเป็นกำลังใจกัน
อืม อืม อืม
บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้ว บ่ถูกใจวางซั่นซี้เราก็บ่ได้ครับเราต้องมาเบิ่งฮอดนาเรา หัวหมูบ่ฮอดเราก็มาขอเพิ่นว่าย้ายไปหั้นบ่ไปนี่บ่ สิได้ร่วมกันไปหั้นไปนี่นะครับ ก็ได้ครับบ่แม่นหาแต่วางตามเป้ามันดอก ยืดหยุ่นได้ นะครับคันน้ำซีบ่แห้งเครื่องบ่ตายพี่น้องได้กินครับแถวเนี่ย
อืม
กำลังขึ้นไปนะครับเด้อขึ้นไป
นาผู้ใด ผ่านนาผู้ใดเนี่ยบอกเพิ่นดู
แถวนี้ ผ่านมาแล้วก็มาของพ่อคำมูลจันเบ้านะครับต้นน้ำมาสองกับของผู้ซอยสมเด็จศรีพิรม มาฮอดกับของแม่ตัว
ผู้ใหญ่บ้าน
พยาบาลสมเด็จหมู่8
หมู่เปลี่ยนแล้วมาอีกต่อมา
ต่อมากับของแม่ตัวปัญโยวัฒน์
ต่อมาอีก
มหาเฉลาศรีวบาล
ต่อมาอีก
ก็พอสาครวงผาง
ต่อไป
ความห้วยครับพอนุกันศรีพิรม
ต่อไป
พูนก็สิของแม่น้อมพอดอนหมดละครับไปเรื่อยๆขึ้นไปพูนก็
เออ
บ่ได้ติดตามน้าปานใดเนาะครับเนาะ
ขึ้นไปเพิ่นนั่นติ
ครับไปเรื่อยๆ
ตั้งใจต้นไม้เขียวๆพุ่น
เพิ่นเรียนนี่ยังดอนเฮีย
อ้าว
ดอนเฮีย
ดอนหญ้า
ขึ้นไปหาโศกหักไม้
ตรงนี้เขาเอิ้นดอนหยังเนี่ย
นี่เอิ้นหัวยางนี่
เอิ้นห้วยยางห้วยยางใต้ติ
หัวยางเอิ้นหัวยางในน้ำหัวยาง
ห้วยยาง ในน้ำห้วยยาง นี่ห้วยยางตอนนี้สร้างกำลังจับ ระดับอยู่ส่องกล้องจับระดับพี่น้องท่านผู้ชม เบิ่งคลิปนี้แล้วโอ้โหย่างไปไกลพุ่น เพราะงั้นเจ้าของนาเพิ่นก็ให้สัมภาษณ์แล้วดีใจแล้วได้ ของผ่านนาแล้ว ปีวันนึงได้เข้า60กว่าถุงปุ๋ยนา4ไร่อ่ะ ปีก่อนเพิ่นแล้งได้30กว่าถุงปุ๋ย ปีนี้คาดว่าจะได้เป็น100ถุงปุ๋ยพุ่นละ ทางกำลังจับระดับ น้ำอยู่ คลิปนี้ ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ ช่อง YouTube วัดนิคม Channel พลังบวรชุมชนคุณธรรม ได้มาถ่ายคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่ง